The Conjuring ถือว่าเป็นภาพยนตร์สยองขวัญจากฝีมือผู้กำกับเจมส์วาน โดยจะดัดแปลงมาจากเรื่องจริงสุดสยองที่ว่าด้วยการเข้าไปสืบคดี และไขปริศนาของสองสามีภรรยา เอ็ดวอร์เรน และลอเรนวอร์เรน ซึ่งต้องเข้าไปเจอกับตำนานบ้านผีสิง และคดีแปลกๆนับไม่ถ้วนทั่วอเมริกา จนกลายเป็นตำนานที่จะทำให้ใครหลายๆคนขนหัวลุกหลังจากที่ได้รับรู้เรื่องราวของมันอย่างแน่นอน นั่นเลยทำให้ในวันนี้เราเลยอยากจะพามาดูว่าในภาพยนตร์ The Conjuring ปี 2013 จะมีข้อเท็จจริงอะไรที่น่าสนใจ และคุณอาจจะยังไม่เคยรู้กันบ้าง โดยเราก็ต้องขอเตือนกันเอาไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาสุดสำคัญ หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชม ก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ บ้านจริงๆของครอบครัวเพอร์รอน แม้ว่าในภาพยนตร์จะมีการนำเสนอออกมาว่าบ้านของครอบครัวเพอร์รอนจะเป็นบ้านสองชั้น ซึ่งถือว่าเป็นทรงบ้านสไตล์ที่เหมาะกับการใช้เป็นบ้านผีสิงมากๆ จากลักษณะในส่วนต่างๆ แต่ภาพถ่ายของบ้านหลังนี้จริงๆ ในเมืองแฮร์ริสวิลล์ รัฐโรดไอแลนด์ บ้านจะมีชื่อว่าโออาโนเอสเตทและมีลักษณะเป็นแนวยาว โดยจะมีโรงนาอยู่ตรงด้านซ้ายของบ้าน ประวัติของผู้อยู่อาศัยในบ้าน สำหรับประวัติของครอบครัวก่อนหน้าที่อาศัยในบ้านมาก่อนแบบคร่าวๆ ทางแอนเดรียเพอร์รอนลูกสาวของบ้านก็จะเล่าออกมาว่ามีครอบครัว8ชั่วอายุคนอาศัยและเสียชีวิตในบ้าน ก่อนที่ครอบครัวเพอร์รอนจะย้ายเข้ามาแล้ว ซึ่งจากประวัติที่เธอสืบค้นเจอ ก็จะมีการพบว่ามีการฆ่าตัวตายเกิดขึ้นในบ้าน2ครั้ง มีการตายด้วยยาพิษ มีการข่มขืนและการฆาตกรรมเด็กหญิงอายุ 11 ปี มีคนจมน้ำ2คน มีชาย4คนที่ตัวแข็งจนตาย และการเสียชีวิตส่วนใหญ่ก็มักจะเกิดขึ้นภายในตระกูลอาโน ซึ่งเป็นเชื้อสายของแบชิบ้าเชอร์แมน เจ้าของรุ่นแรกสุดที่ถือว่าเป็นต้นตอของการสร้างอาถรรพ์ทั้งหมดขึ้นมาให้กับบ้านและที่ดิน อาการบาดเจ็บที่แคโรลีนเพอร์รอนเจอ ในภาพยนตร์เราจะเห็นได้แบบชัดเจนเลย ว่าตัวละครแคโรลีนเพอร์รอนจะมีรอยฟกช้ำและบาดแผลปรากฏขึ้นมาตามตัวอยู่ตลอดแบบไม่มีสาเหตุนับตั้งแต่ย้ายเข้ามาในบ้านได้ระยะหนึ่ง โดยรายละเอียดส่วนนี้เราจะสามารถอ้างอิงได้ จากคำบอกกล่าวของลูกสาวของเธอ อย่างแอนเดรียเพอร์รอนว่าแม่ของเธอรู้สึกว่าตัวเองถูกของแหลมคมทิ่มแทงอยู่ตลอดเวลาในตอนที่เธอนอน แต่เมื่อตื่นขึ้นมาแล้วก็กลับไม่มีอะไรอยู่บนเตียงเลย ก่อนจะพบกับรอยจ้ำๆบนแขนที่เหมือนว่าจะมาจากเข็มเย็บผ้า ซึ่งเมื่อย้อนกลับไปดูผลการชันสูตรศพของลูกแบชิบ้าเชอร์แมนแล้วนั้น เราก็จะพบว่าบาดแผลของศพจะมีสาเหตุมาจากเข็มเย็บผ้าขนาดใหญ่เสียบที่ฐานกะโหลกศีรษะของเด็กอีกด้วย ช่วงเวลาในตอนกลางคืนของเด็กๆ แม้ว่าในภาพยนตร์จะมีการนำเสนอออกมาว่าเด็กๆของครอบครัวเพอร์รอนที่เข้านอนในแต่ละคืนจะต้องพบเจอกับการหลอกหลอนขั้นรุนแรงแบบสุดๆ แต่จากบันทึกเรื่องเล่าของบรรดาลูกสาวในบ้าน พวกเธอก็จะเล่าออกมาว่าจริงๆแล้วพวกเธอจะเหมือนถูกดูแลจากสิ่งลี้ลับในบ้าน ราวกับว่าพวกเธอเป็นเด็กที่ถูกพี่เลี้ยงดูแลอยู่ยังไงอย่างนั้นเลย อย่างการที่พวกเธอมักจะรู้สึกว่ามีคนมาจูบที่หน้าผากอยู่บ่อยๆในตอนก่อนนอน ซึ่งในตอนแรกพวกเธอก็คิดว่าคงจะเป็นแม่ที่มาหอมแน่ๆ แต่มันก็น่าสงสัยตรงที่ว่าแม่ของเธอนั้นจะมีกลิ่นตัวเหมือนกับสบู่ยี่ห้อไอวอรี่ที่เธอคุ้นเคย ทว่าคนที่มาหอมนั้นจะกลับมีกลิ่นตัวแบบผลไม้และดอกไม้จากแถวบ้านไปแทนซะอย่างนั้น เสียงเด็กน้อยปริศนา ในช่วงที่แคโรลินเดินไปรอบๆบ้านของเธอในตอนกลางคืน ในจังหวะที่ภาพบนผนังตกลงมาแตก หากเราเงี่ยหูฟังดีๆ เราจะสามารถได้ยินเสียงของเด็กน้อยหัวเราะออกมาด้วย ซึ่งก็จะมีการตีความว่าจะเป็นไปได้ทั้งเสียงของเด็กที่เบชิบ้าสังหารลงไป รวมไปถึงอาจจะเป็นเด็กคนก่อนๆที่เคยอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้และเสียชีวิตลงไปที่นี่อีกด้วย เหตุผลที่ต้องฆ่าในวันที่ 7ในภาพยนตร์จะมีการนำเสนอออกมาว่าเบชิบ้าเชอร์แมนจะทำการสังหารลูกๆของเธอลงไป เมื่อเด็กมีอายุได้เพียง 7 วันเท่านั้น ซึ่งสาเหตุที่เธอจงใจเลือกวันที่ 7 ในชีวิตของตัวเด็กเป็นวันสังหาร ก็จะเป็นเพราะว่าเธอตั้งใจที่จะเยาะเย้ยไปถึงตำนานการใช้เวลาของพระเจ้า 7 วันในการสร้างโลกขึ้นมา โดยในวันที่ 7 จะเป็นวันที่พระเจ้าทรงพัก และทอดพระเนตรสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นมาด้วยความปิติยินดี การสังหารเด็กในวันที่ 7 จึงเสมือนเป็นการทำลายสิ่งที่พระเจ้าทรงบากบั่นสร้างขึ้นมาลงไปต่อหน้าเลยนั่นเอง การแอบปรากฏตัวของวาลัก แม้ว่าวาลักหรือผีแม่ชีอย่างเดอะนันจะถือว่าเป็นตัวละครที่ปรากฏตัวออกมามีบทบาทเด่นๆในภาพยนตร์ภาคที่ 2 ทว่าหากเราย้อนกลับมาดูฉากในบ้านของครอบครัวเพอร์รอนบางฉากที่ลอเรนยืนอยู่กับลูกสาวคนเล็กของบ้าน เราจะสามารถเห็นรูปของวาลักปรากฏออกมาบนกำแพงบ้านได้ เพื่อเป็นการสื่อสารว่าปีศาจตนนี้นั้นเดี๋ยวเริ่มติดตามลอเรนมาใกล้มากขึ้นทุกทีแล้ว แล้วรอเวลาที่จะเข้าไปจัดการเธอก็เพียงเท่านั้น ตี 3:07 นาที ในฉากที่จูดีลูกสาวของลอเรนกำลังอยู่ในบ้าน โดยสร้อยคอข้างๆเตียงตรงนาฬิกาก็จะเริ่มขยับไปมานั้น หากเราสังเกตดีๆเวลาบนนาฬิกาก็จะแสดงเวลาเป็นตี 3:07 นาทีซึ่งนี่จะเป็นเวลาที่นาฬิกาทุกเรือนในบ้านเดินมาอยู่ตรงนี้พอดีด้วย โดยเหตุผลก็จะเป็นเพราะว่าแม่มดเบชิบาที่ลอเรนและเอ็ดตามไปจัดการอยู่ได้ทำการฆ่าตัวตายในเวลานี้พอดีนั่นเอง ชะตากรรมจริงๆของเบชิบาเชอร์แมน แม้ว่าหญิงสาวที่ถูกสงสัยว่าเป็นคนก่อคดีสะเทือนขวัญทั้งหมดก่อนจะกลายไปเป็นวิญญาณสุดสยองอย่างเบชิบ้าเชอร์แมนจะมีจุดจบเป็นการแขวนคอตายใต้ต้นไม้ในภาพยนตร์แต่ในความเป็นจริงแล้วเธอจะได้รับการยืนยันจากศาลว่าไม่ได้มีความผิดจากการถูกสงสัยว่าใช้เวทมนต์และฆ่าเด็กทารกลงไปแต่อย่างใดก่อนจะเสียชีวิตลงไปในปี 1885 ด้วยสาเหตุการเจ็บป่วยตามธรรมชาติและเธอก็ได้ถูกฝังเอาไว้ตามปกติที่เมืองแฮร์ริสวิลล์รัฐโรดไอแลนด์โดยนักท่องเที่ยวนั้นก็จะสามารถเดินทางไปชมสุสานของเธอได้ตามปกติอีกด้วย ปีศาจตัวจริงอาจไม่ใช่เบชิบ้าเชอร์แมน แม้ว่าในภาพยนตร์จะมีการนำเสนอออกมาแบบชัดเจนว่าเบชิบ้าเชอร์แมนคือวิญญาณปีศาจที่เป็นต้นตอในการหลอกหลอนคนในบ้านเพอร์รอนอยู่ตลอด แต่หากจะอิงตามบทสัมภาษณ์ของแอนเดรียเพอร์รอน ลูกสาวคนโตของครอบครัวที่เข้ามาเป็นที่ปรึกษาสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ เธอนั้นก็จะรู้สึกว่าวิญญาณที่มาหลอกหลอนพวกเธอ จะดูเหมือนเป็นมิสซิสอาร์โนที่เคยใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังนี้มากกว่า ซึ่งเธอจะเป็นหนึ่งในอดีตเจ้าของบ้านไร่แห่งนี้ และนางอาร์โนจะแขวนคอตายในโรงนาหลังจากที่สามีของเธอเสียชีวิตในตอนที่เธอมีอายุ 93 ปี การพบเจอกับเบชิบ้าเชอร์แมนจึงน่าจะมาจากมุมมองของวอร์เรนซะเป็นส่วนใหญ่แทน การปรากฏตัวของลอเรนวอร์เรนตัวจริง ในภาพยนตร์นั้นเราจะได้มีโอกาสเห็นลอเรนวอร์เรนตัวจริง ปรากฏตัวเข้ามาเป็น cameo ในภาพยนตร์ด้วย ผ่านฉากที่แคโรลินเพอร์รอนเข้ามาฟังตัวละครลอเรน ซึ่งรับบทโดยนักแสดงอย่างเวราเฟมิก้าในภาพยนตร์กำลังนำเสนองานวิจัยที่เธอไปพบมาในมหาวิทยาลัย โดยลอเรนวอร์เรนตัวจริง จะนั่งฟังอยู่ตรงแถวแรกๆ และนั่นก็จะเป็นการ cameo ครั้งเดียวของเธอ ก่อนที่เธอจะเสียชีวิตไปในปี 2019
The footsteps, the feeling of another presence, which ultimately grows into oppression.
เหตุผลที่ครอบครัวเพอร์รอนถึงไม่รู้ประวัติบ้าน แม้ว่าจะมีจุดน่าสงสัยในแง่ที่ว่าทำไมครอบครัวเพอร์รอนถึงไม่สามารถรู้ประวัติบ้าน หรือทำการบ้านเกี่ยวกับที่มาของบ้านหลังที่พวกเขากำลังจะซื้อมาด้วยราคาแพงมาก่อนทว่าข้อสงสัยนี้ก็จะได้รับการยืนยันว่าในช่วงยุคอดีตนั้น รัฐโรดไอแลนด์ซึ่งเป็นสถานที่ที่บ้านตั้งอยู่ ก็จะมีความตั้งใจที่จะไม่ต้องการให้ผู้ขายบ้านคนก่อน เปิดเผยประวัติที่บันทึกเอาไว้ เกี่ยวกับกิจกรรมทางอาญาของสถานที่แห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นคดีการปล้นฆ่าหรือประวัติการเสียชีวิต ไปจนถึงตำนานอาถรรพ์ที่ถูกเล่าต่อๆกันมาอีกด้วย นั่นจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่ทางครอบครัวเพอร์รอนจะสามารถรู้เรื่องราวพวกนี้ได้ ต่อให้จะมีการสืบค้นมากแค่ไหนก็ตาม และมันก็ยังเป็นไปได้ยากในยุคอดีตที่ยังไม่มีอินเทอร์เน็ตอีกด้วย เสียงในนิมิตของลอเรนวอร์เรน ในช่วงที่ภาพยนตร์จะมีการนำเสนอนิมิตของลอเรนวอร์เรน หากเราลองเงี่ยหูฟังดีๆ เราจะสามารถได้ยินเสียงกรีดร้อง และเสียงของตัวละครคริสติน พูดว่า no ออกมาได้ชัดเจนมากๆ แถมยังมีเสียงปริศนาที่พูดออกมาว่า look what she made me do ที่มีความหมายประมาณว่า ดูสิว่าเธอให้ฉันทำอะไร ซึ่งนี่จะเป็นเสียงของวิญญาณคนรับใช้ ที่แบรดเห็นอยู่ในห้องซักรีดแบบสั้นๆ เพื่อเป็นการบ่งบอกว่าในตอนที่เธอมีชีวิตอยู่ เธอจะเคยถูกสิ่งชั่วร้ายเข้ามาควบคุม ให้ทำเรื่องแย่ๆมาก่อนแล้วอีกด้วย The Amityville ในช่วงท้ายของภาพยนตร์ เราจะสามารถได้ยินตัวละครลอเรนวอร์เรนวางสายโทรศัพท์ที่เธอเพิ่งคุยไป และบอกกับเอ็ดวอร์เรนว่าบาทหลวงที่โทรมาต้องการหารือเกี่ยวกับคดีในลองไอแลนด์คดีหนึ่ง ซึ่งถ้าหากเอาไปเปรียบเทียบกับคดีในช่วงเวลานั้นจริงๆแล้ว มันก็จะตรงกับคดีบ้านผีสิงในพื้นที่ดังกล่าวนั่นเอง ซึ่งถือว่าเป็นคดีที่น่ากลัว และโด่งดังมากที่สุดคดีหนึ่งในประวัติศาสตร์ของอเมริกา ทั้งประวัติของคนที่ตายในบ้านเป็นจำนวนมาก คดีฆาตกรรม และปริศนาไปจนถึงบรรดาเรื่องเล่าผีปีศาจอีกเป็นขโยง ที่ไม่เคยทำให้เจ้าของอยู่อาศัยได้เลย โดยเรื่องราวเหล่านี้ก็จะเคยถูกเล่าออกมาในภาพยนตร์เรื่อง The Amityville Horror ปี 1979 แบบเต็มๆแล้วนั่นเอง เด็ก 4 คนที่ถูกรถชน แม้ว่าจะมีการสืบค้นประวัติคนที่เสียชีวิตในบ้านแบบต่อเนื่องอยู่ตลอด แต่หนึ่งในคดีที่ลอเรนและเอ็ดไม่ได้พูดออกมาทว่าจะมีการเก็บพาดหัวข่าวเก่าๆเอาไว้ ก็คงจะเป็นคดีที่เด็ก 4 คนจากบ้านหลังนี้ในอดีต ได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถบัสของโรงเรียน ซึ่งเมื่อเอามาเปรียบเทียบดูแล้ว เราก็จะเห็นได้ว่าเด็กๆของบ้านครอบครัวเพอร์รอนที่ต้องเดินทางไปโรงเรียน ก็จะมี 4 คนเหมือนกับในข่าว เนื่องจากน้องสาวอีกคนยังไม่ถึงวัยที่ต้องไปโรงเรียนนั่นเอง
Cindy, you have your lunch?
กลิ่นปริศนา ในช่วงที่เด็กๆในบ้านรู้สึกว่าพวกเธอได้กลิ่นแปลกๆเหมือนเนื้อเน่าลอยเข้ามาในบ้าน เรื่องราวในส่วนนี้ก็จะมีการเล่าขยายออกมาจากภาพยนตร์ในบทสัมภาษณ์จริงๆว่าเด็กๆมักจะได้กลิ่นเนื้อเน่าอยู่ตลอดในตอนกลางคืนประมาณช่วงตี 3ถึงตี 5โดยมีการเล่าว่าน้องสาวคนหนึ่งในบ้านจะถูกผีสิงจนพูดออกมาว่าในอดีตมีร่างของนายทหาร7นายถูกฝังอยู่ในกำแพงนี้มาก่อนก่อนที่จะมีวันหนึ่งที่สถานการณ์จบลงด้วยการที่พวกเธอถูกโยนลงจากเตียงและได้พบกับภาพสุดสยองของผู้ชายคนหนึ่งที่พวกเธอจะไม่มีวันลืมมันลงไปเลย เหตุผลที่บัชชิบ้าเชอร์แมนโจมตีแคโรลินสำหรับเหตุผลที่ว่าทำไมบัชชิบาถึงพยายามโจมตีแคโรลินอยู่คนเดียวในภาพยนตร์หากจะอ้างอิงจากเรื่องจริงที่บรรดาลูกสาวในบ้านเล่าออกมาพวกเธอก็จะต่างพูดออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่าบัชชิบาต้องการที่จะสังหารแม่ของพวกเธอลงไปเนื่องจากเธอปรารถนาในตัวของฝั่งพ่อมันจึงทำให้แคโรลินเป็นเป้านิ่งเป้าใหญ่ที่น่าโจมตีมากที่สุด ของเล่นหลังตู้ ในตอนที่เอ็ดได้พบว่ามีลูกสาวของครอบครัวเพอร์รอนเดินเข้าไปที่หลังตู้เสื้อผ้าผ่านรูปริศนาและเมื่อพวกเขาเข้าไปสำรวจในตู้นั้นเราก็จะสามารถพบเห็นของเล่นเก่าๆที่ถูกทิ้งเอาไว้ซึ่งมันจะเป็นของเล่นที่เป็นรถโรงเรียนโดยนี่ก็จะเป็นสิ่งบอกเหตุย้อนไปถึงชะตากรรมของเด็ก4คนที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุแบบนี้ในยุคอดีตอีกด้วย กล่องดนตรีสุดหลอน สำหรับกล่องดนตรีสุดหลอนที่ปรากฏออกมาในภาพยนตร์ดีไซน์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อการถ่ายทำก็จะถือว่ามีองค์ประกอบมาจากผลงานเรื่องเก่าๆของผู้กำกับเจมส์วานปรากฏออกมาหมดเลยไม่ว่าจะเป็นลายสีแดงขาวและรูปเกลียวหมุนในกระจกที่ถูกดึงมาจากตัวละครจิ๊กซอว์ที่ตัวเจมส์วานเป็นคนให้กำเนิดแฟรนไชส์นี้ขึ้นมาส่วนตัวตลกที่จะปรากฏตัวออกมาจากกล่องนั้นก็จะมาจากผลงานเรื่อง Dead Silence ปี 2007 ของเขาอีกด้วย ภาพในห้องของเอพริลและซินดี้ หากสังเกตภาพวาดในห้องของเอพริลและซินดี้ดีๆเราจะสามารถพบเห็นภาพวาดสีไม้ของพ่อแม่สองคนกับลูกยืนอยู่หน้ารถโรงเรียนแถมยังมีรอยกากบาทอยู่ตรงมุมภาพได้ด้วยซึ่งนี่ก็ไม่น่าจะใช่ภาพที่เธอวาดพ่อแม่ของตัวเองไปส่งพี่สาวไปโรงเรียนอย่างแน่นอนแต่ว่ากันว่าเด็กคนที่วาดมันขึ้นมาจะได้เห็นนิมิตในอดีตบางอย่างแบบที่ลอเรนเห็นและมันอาจจะเป็นภาพที่บอกไปถึงการตายของเด็กคนนั้นในอดีตอีกด้วย หลอนยันกองถ่าย ในช่วงที่แคโรลินเพอร์รอนตัวจริงต้องเดินทางไปที่กองถ่ายของภาพยนตร์เพื่อเข้าไปให้คำปรึกษานั้นเธอก็จะถือว่าต้องพบกับเรื่องราวสุดสยองปรากฏออกมาเยอะมากๆเพราะเธอนั้นได้รู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกอำนาจปริศนาบางอย่างกลับมาหลอกหลอนอีกครั้งก่อนจะล้มป่วยลงไปด้วยอาการหนาวตัวสั่นจนแทบออกเดินทางไปกองถ่ายไม่ได้และเมื่อไปถึงจริงๆเธอก็ยังพบกับสถานการณ์แปลกๆอย่างลมที่พัดแรงเข้ามาในกองจนข้าวของกระจุยไปมาอีกด้วย เหตุผลที่ไม่มีภาพมุมใกล้ของเบชิบา สำหรับภาพถ่ายของบ้านในยุคอดีตจากช่วงศตวรรษที่ 19 หากเราสังเกตดีๆเราก็จะพบได้ว่ารูปของบ้านและคนงานในไร่ตอนนั้นจะมีแต่แบบมุมกว้างหมดเลย ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าในยุคนั้นภาพส่วนใหญ่จะถูกถ่ายทำแบบมุมกว้างแทบทั้งหมดเพื่อความคุ้มค่าในการถ่ายครั้งเดียวแต่เห็นทุกอย่างได้ในรูปนั่นจึงทำให้ไม่มีภาพของเบชิบ้าใกล้ๆปรากฏออกมาเลยทว่าการที่บ้านของเธอจะสามารถถ่ายรูปแบบนี้ได้มันก็จะยืนยันได้ว่าฐานะทางการเงินของเธอนั้นถือว่าจัดอยู่ในหมวดของคนรวยเลยก็ว่าได้ โน้ตเปียโน ในตอนที่แคโรลินเดินลงมาสำรวจบ้านในตอนกลางคืนเธอก็จะได้ยินเสียงเปียโนดังออกมาจากห้องใต้ดินด้วยแม้ว่ามันจะไม่มีใครอยู่ข้างล่างก็ตามซึ่งถ้าหากย้อนกลับไปในตอนที่เธอลงไปเจอเปียโนเก่าๆที่ห้องเป็นครั้งแรกเสียงที่เธอได้ยินก็จะเหมือนกับโน้ต3ตัวที่เธอเป็นคนกดลงไปที่เปียโนทุกประการเลย บทสรุปสุดสะเทือนใจ แม้ว่าในภาพยนตร์จะมีการนำเสนอออกมาแบบชัดเจนว่าเอ็ดและลอเรนสามารถช่วยเหลือครอบครัวเพอร์รอนได้จริงทว่านี่ก็จะถือว่าเป็นเรื่องราวที่ขัดแย้งกับความเป็นจริงระดับหนึ่งเนื่องจากจริงๆแล้วพวกเขาจะถูกไล่ออกจากบ้านเนื่องจากไม่สามารถช่วยอะไรได้เป็นชิ้นเป็นอันซึ่งที่มาของเรื่องราวนี้ก็จะเริ่มต้นขึ้นในช่วงท้ายของการทำหน้าที่ตอนที่มีการสืบเบาะแสไปจนถึงช่วงห้องใต้ดินที่จะมีฉากนี้เหมือนกันในภาพยนตร์โดยในความเป็นจริงนั้นแคโรลีนจะต้องเจอกับสถานการณ์ซึ่งหนักกว่าที่เราเห็นมากๆและเอ็ดกับลอเรนก็แทบจะช่วยอะไรไม่ได้เลยพวกเขาจึงถูกเชิญออกจากบ้านส่วนครอบครัวเพอร์รอนก็จะต้องเผชิญหน้ากับการหลอกหลอนต่อไปอีกนานหลายปีเลยทีเดียวก่อนที่พวกเขาจะตัดสินใจย้ายออกจากบ้านหลังนั้น ภาพไม้กางเขนกลับด้าน ในช่วงเครดิตของภาพยนตร์ที่จะมีการเปิดภาพถ่ายของสถานที่จริงอย่างเช่นบ้านและสุสานขึ้นมาในฉากที่จะมีการนำเสนอหลุมศพแห่งหนึ่งซึ่งมีไม้กางเขนนั้นจู่ๆไม้กางเขนก็จะทำการสลับตำแหน่งแบบกลับหัวในจังหวะแบบเสี้ยววินาทีหนึ่งซึ่งตรงจุดนี้จะมาจากการที่ทีมงานตีความคล้ายๆกับว่าพื้นที่แห่งนั้นพระเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่สามารถที่จะเข้ามามีอำนาจเหนือกว่าพลังปริศนาไปได้อีกแล้วด้วย โอเคก็จบลงไปแล้วครับกับข้อเท็จจริงและสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนในภาพยนตร์ The Conjuring ที่ถือว่าเป็นผลงานสยองขวัญซึ่งปลุกกระแสงานแนวนี้ให้กลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งแบบไม่น่าเชื่อแถมกลิ่นอายและเอกลักษณ์ของมันก็ยังเป็นจุดเริ่มต้นให้ภาพยนตร์มีภาคต่อไปอีก2ภาครวมไปถึงภาคแยกอีกเป็นจำนวนมากอีกด้วยแล้วเพื่อนๆล่ะครับมีรายละเอียดสำคัญหรือมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจจาก The Conjuring ปี 2013 นอกเหนือจากที่เรานำเสนอไปก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันไว้ได้เลยก่อนจากกันก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้เพื่อจะได้เป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราโดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมามีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ